วัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็เนี่ยซองบ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวต้นก็เอานกเขาออกมาต่อนะครับ พี่น้องครับ อยู่อันสางค้อมนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ครับมาสองต่อนะครับ พี่น้องครับ มากับน้าพรานต้นสายป่านะครับ ครับน้าสวัสดีครับน้า ครับผมสวัสดีครับ ครับมานำกันครับเพิ่นนอนมื้อนี้ นี่ผมก็จัดแล้วครับ พี่น้องครับเจ้าบาร์เบอร์ครับ จัดซะเลยแล้วครับ เอาไปเบิ้งสมหน้าสมตานกป่าพร้อมกันเนาะครับมื้อนี้มาไกลเติบครับมื้อนี้ เจ้าบาร์เบอร์จัดอีกแต้มที่ 3หรือแต้มที่4นี่นะครับ พี่น้องครับ ไปเบิ้งนำกันเนาะครับ พี่น้องครับ ก่อนสิกลับค่ายทหารเนาะครับ พี่น้องเนาะ เราที่ได้ไปอยู่ในค่ายพี่น้องครับ บ่าวต้นก็ที่ต่อนกไปเรื่อยครับพี่น้องว่าเพราะว่าเดือนตุลานี่บ่าวต้นสิบ่ได้ออกมาต่อนกเนาะครับพี่น้องเดือนตุลานี่ เพราะว่าบ่าวต้นไปปลดทหารเนาะครับ เอาไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ นกยังเข้าไปนอกไปนี่ ไปเบิ่งนำกันครับ เจ้าบาร์เบอร์ครับพี่น้อง แต้มที่3หรือแต้มที่4นี่ครับพี่น้องครับ พวกประจำบ่ได้เนาะครับหลายตัวโพด อยู่บ่ล่ะอยู่บ่ อยู่บ่ อันว่าอยู่นี่เหยียบพะเนียดเทียมแท้ อ้าวครับพี่น้องครับ อยู่ครับพี่น้องครับอยู่ นะครับ ใส่ไปนี้นะครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาลงมาให้เบิ่งจะข้าวนะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับ นี่นะครับ นก คือว่าหมานครับพี่น้องครับเจ้าบาร์เบอร์ครับมีหมานครับมื้อนี้ นกเป็นตัวสีไงนวลๆครับพี่น้องครับ จัดแล้วครับจัดแล้ว นี่นะครับพี่น้อง เหยียบไม่เติบพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวผมมีปลดมาให้เบิ้งครับมาพี่น้องว่า ไอ้เป็นยังไงเนี่ย ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับปลดออกมาให้เบิ้งแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับนกหมึกถือว่า ไล่ถือว่างามดีครับพี่น้องครับ เป็นนก ปากใหญ่ๆยาวๆครับพี่น้อง เป็นนกเสียงกลางครับเสียงกลางลงนะครับพี่น้อง ครับผมฉีด นับหางให้เบิ้งนะครับพี่น้องเนาะ ขาตั้งกล้องกับบ่มีพี่น้องหายแล้วหาขาตั้งกล้องผมก็ได้ ขออยากจะเข้าด้วยพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวนับหางให้เบิ้งนะครับ มือก็ขออภัยด้วยพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แม่นบ่1 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 เส้นครับพี่น้องครับ หาง 10 เส้นเนาะ เดี๋ยวจับไปเทียบดากมันก่อน โอ้ นกผู้ 100% ครับพี่น้องครับ ดากแข็งครับ ทีจัดเลยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหามี EP ต่อไปก็ถ้าเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ เวลายังอีกหลายครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ